อย่างเงี้ยถ้าเรา
ก็ถึงว่านี่ไงไม่งั้นพี่จะหาไม่เจอ
กดอย่างนี้ก็ธรรมดา
อาจารย์ออกมาอีกออกมาอีก
นะครับ
หนึ่งนี่ห้า
อย่างนี้หันหน้าตรงนี้
นี่ไงนี่สบาย
ทางเนี้ย
ผมขึ้นปะ ไม่มี
นี่ นะครับ เราตรงเนี้ยรอบสะบักนะพยายามนวดขึ้น
ขึ้น
ถ้าเราสุขภาพนี่เราจะนวดขึ้นนวดลงแต่เวลาแก้อาการเนี่ยเราให้นวดขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นอย่าง
ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอย่างเดียวเห็นไหมครับ ขึ้นอย่างเดียว พอเรารอบหนึ่งเนี้ยเราก็มาขึ้นรอบสองนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ อันนี้มือเราก็จับไว้นะ ตอนนี้จุดที่สองหันหน้ามาทางนี้ตอนนี้วิธีการห่างกันหาจุดที่สองนะเรามาดูนะครับอีกนิดนึง
ขึ้นอย่าง
พอเราพาด4 นิ้วพอเราพาดปุ๊บเนี่ยตรงไหปลาร้าเนี่ยให้นิ้วโป้เนี่ยมันชิดกับไหปลาร้าปุ๊บ ชิดแล้วก็ลงนะครับ อย่าไปจิก ถ้าไปจิก อาจจะไม่ลงจุดสะบักนะครับ เราก็กดให้มันวางหน้าไปเนี่ยพยายาม โป้ให้มันวางขนาดปุ๊บยังไงมันก็ต้องโดนจุดสักจุดหนึ่งมันต้องโดนของมันนะครับ และถามคนไข้ว่า ขาอกแล้วมันมาตึงข้างหลังไหมถ้าตึงหลังก็แสดงว่าถูกจุดนะครับ จุดละ3 ครั้งครั้งละ10 วินาทีเนี่ยนับ1 2 3จนถึง10แล้วก็ปล่อย เว้นช่วงนิดนึงนะครับเว้นช่วงให้เลือดไหลตีกลับ แล้วเลือดมือเราก็ต้องตีกลับด้วยถ้าเรากดปุ๊บปล่อยปุ๊บรีบกดปุ๊บมือเราก็อีกหน่อยก็จะพัง
อืม
เขาก็จะมีปัญหาคือเอ๊ะทำไมนวดแล้ว คนถูกนวดจะเป็นลมเพราะเลือดลมมันตีกลับ เรารีบกดนะรีบปล่อยรีบปล่อยแล้วเราก็รีบกดนะครับเลือดลมมันไหลเวียนตีกลับไม่ทันมันเลยคนไข้เลยเป็นลมนะ
อืม
ส่วนเราปัญหาก็คือนิ้วมือมันจะแบนแล้วก็ซีดนะครับ
นิ้วนิ้วเราก็จะพัง
จะมีปัญหาแล้วก็เจ็บนิ้วโป้
ใช่
การเลยเพราะเรากดปุ๊บเลือดตรงนิ้วโป้เนี่ยของเรานะ กดปุ๊บเลือดมันก็วิ่งรีดออกมานี่พอเราปล่อยปุ๊บเลือดมันจะวิ่งไปที่นิ้วโป้กลับ จังหวะที่มันวิ่งไหลกลับปุ๊บ เราไม่ได้ปล่อยแช่ไว้เรารีบไปกดปุ๊บ
อืม
เลือดพอวิ่งไหลกลับปุ๊บพอเรากดปุ๊บ
ยังไม่ทันถึงเลย
มันไปไม่นี่เลือดมันไปไม่ถึงนิ้วโป้ปลายนิ้วโป้
กดอีกแล้ว
มันกดอีกแล้วอันนี้วิ่งกลับปุ๊บไปถึงนี่ต้องวิ่งกลับอีกที
อืม นิ้วโป้งเราก็ขาดเลือดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่นิ้วโป้ราคาเลือด
นิ้วโป้งเราก็จะพัง
แล้วหมอคนไหนที่นวดไม่เป็นแล้วมืออีกหน่อยมือมันจะซีดนะครับ
อืม
มันจะเขียวมันจะช้ำนะครับต้องระวัง นะครับ
อืม
เพราะว่านวดไม่เป็น
เราไม่เป็นจังหวะ
ไม่มีใครเขาสอนอย่างนี้นะ
ไม่เป็นจังหวะ
ต่อไปเรามาดูในจุดโค้งคอคำว่าโค้งคอก็คือโค้งหันทางนี้นิดนึง
เก่งเกิน
โค้งคอก็ห่างจากนี้นะครับนี่โค้งคออันนี้โค้งบ่า ระหว่างโค้งคอโค้งบ่ามันเป็น90 องศาใช่ไหมครับ แต่จุดสะบักให้อยู่จุดโค้งคอคือตรงนี้นะครับ เราจุดนี้ตรงที่มันจุดแข็งเนี่ยนะครับเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกดแรงนะครับมันไป มันก็จะตึง เห็นไหมให้ทำอย่างนี้3 ครั้งครั้ง10 วินาที
แข็ง
นะครับ แต่ถ้าเขามีปัญหากด
กินเหล้ามากคอแข็ง
ปวดตรงนี้ อาจารย์ก็จะมากดตรงนี้เลื่อนไปนิดนึงนี่ไม่เกี่ยวกับจุดนะครับเพราะว่าตรงนี้แก้ภูมิแพ้ตรงนี้แก้ปวดไหล่ไหล่ติดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม ต้องพยายามฝึกดูเนี่ยจะตึง
เออ
ครับ
มันก็จะเป็นปวดตรงนี้
ใช่ไหม
อืม
มาดูดิ
แก้ภูมิแพ้
ดูที่ไหม
แต่หนูไปสะบัก
ถ้าไปสะบักก็มันคนละจุดกัน
ไม่ไปสะบักเลย
ไปสะบักคนละจุดกัน
ข้างบนเหรอ
ฮะ
ข้างบน
เราไม่เห็น
นี่ก็ยังไปสะบักอยู่เลย
พอเราไปแก้คน
โดน
อันนี้เป็นจุดเพิ่มเติมนะ ถ้าเป็นพวกภูมิแพ้ไซนัสมันจะอยู่เส้นตรงนี้นะเราดูตรงนี้ก่อน
มันอยู่
อันนี้ปุ๊บเรามาอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ตรงกลาง อันนี้ไซนัส
อันนี้ภูมิแพ้
อ๋อภูมิแพ้
นะครับ
ถ้ากดไปแล้วมันจะเจ็บไหม
อันนี้ไหล่ติด กดแล้วมัน
อ๋อนั้นไหลติดเหรอ
มันจะมีความ
แก้ มันจะไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์พาราไทรอยด์ตรงนี้แต่ถ้าเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นมันคือเส้นเลือดใหญ่ป่ะไม่ใช่
เออ
ไม่ถึงเส้นเลือดใหญ่พี่
เลยมา
ถ้าเส้นเลือดใหญ่สังเกตดู
ที่มีเอ็นที่มีเอ็นใช่ไหมตรงมีเอ็นใช่ไหมอาจารย์
บางคนอ้วนมองไม่รู้นะถ้าคน
ตรงระหว่างเอ็น
อืม
ผอมๆมันจะเห็นเส้นเลยหรือเส้นเลือดใหญ่ก็ใต้ตีนหูลงมาเนี่ยมันจะมาทั้งหมด
ตรงระหว่างเอ็นปะ อาจารย์กด เนี่ยตรงระหว่างเอ็น
จุดที่ห้ามนวดเลยนะครับอาจารย์
เนี่ยตรงระหว่างเอ็น
เขาต้องนวดด้วยความระมัดระวังไม่ได้ห้ามนวดทีเดียว
ที่ อ๋อครับ
นั่นแหละ
เนี่ยก็คือกดอย่ากดนานเกิน
10 วินะครับอาจารย์เต็มที่
เอาอาจารย์แค่5ก็พอแล้วกดถูก
อ๋อครับ
สังเกตว่ามันเป็นเส้นใช่ไหม
5
เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับอาจารย์ห้า
คะ
5 แต่มา5ช้าเนี่ย1
พอ
2 3 4 5
อ๋อห้าช้าห้าตามปกติเลย
อ๋อรู้แล้วเป็นเส้น
ถ้า 10คนที่เป็นโรคเบาหวานจะมีปัญหาเพราะเลือดมันหนืด
เส้นนี้
อ๋อมันเดินช้ากว่าคน
มันเดินช้าเลือดมัน
เส้น
ปกติ
เลี้ยงสมองช้าเพราะฉะนั้นถ้าเรากดนานเกิน
นี้ไม่ใช่เส้นนี้เส้นนี้
ถ้า 10นี่ไม่ดี
เดี๋ยวเลือด ไม่ดี
นี่โค้งมาหน่อย
อ๋อ
เราต้องดูว่า
เอา safe ไว้ก่อนนะครับอาจารย์ห้า
ใช่
เออนั่นแหละเส้นนั้นแหละ
5 นี่ยังไงก็ได้ทุกโรค
เดี๋ยวเจ้าดู
อืม
ผมอยู่
ถ้า 10นี่คุณต้องระวัง
เออเนี่ยเส้นนี้ เนี่ยเส้นนี้
ถ้าไปเจอคนเบาหวาน
เส้นนี้
คน
อ๋อ
คนเบาหวานกับความดันสูงนี้ถ้าเรากดนานเกิน
ก่อน มีไขมันในเส้นเลือดอย่างเงี้ยนะเดิน
มีปัญหาเนี่ย
เลือดเขาเดินช้า
มีปัญหา
เอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า
ถ้า
เป็นเส้น
ป
เนี่ย
วดสะบัก พอนี้สะบักจมมันจะอยู่จุดนี้เนี่ยไหม
นี่ สะบักโจ
นะครับ
ยานคอ
เป็นไงต้มเซ้ง
ต้มทำไมกลืนน้ำลายเอื้อเอื้อลูกมันวิ่งอะดิ
พอปวดหัว เราเข้าไปนิดนึงอันนี้เราไหมปวดหัว
อ่า
อันนี้ก็
ไหลติด
ปวดไหล่พวกไหล่ติดใช่ไหมเราก็ไล่มาพวกภูมิแพ้
อ๋อ ภูมิแพ้ลงชิดกระดูกเลย
แต่ต้องกด ด้วยความระมัดระวังนะครับ
โอ้
นี่
นี่อาจารย์ซ่อนแบบเอาประสบการณ์มาซ่อนให้เลย
นะ เอาประสบการณ์จริง
นี่ถือว่ากำไรเลย
ในตำราไม่มี
ใช่
กำไรเลยเราได้มากัน
ถ้าใครไม่มาก็ช่วยไม่ได้ไง
เส้นไหลเราแข็ง
ไม่ใช่ว่ามีสองมาตรฐานเราต้องดู
เส้นไหลที่ขึ้นหัว แข็ง
แล้วนี่จุดรากขวัญเห็นไหมครับ
อ๋อ
เราสังเกตดูตรงนี้ นี่รากขวัญอันนี้ของวัดโพก็มีนะครับนี่ไหปลาร้าเจอตรงนี้จุดนี้มันจะแก้พวกปวดไหล่ จุดเพิ่มด้วย
อืม
ปวดไหล่ใช่ไหมคะอาจารย์
ปวดไหล่
น่าจะลามานี้
ไม่เป็นไรอันนี้ยกแขนไม่ขึ้นแล้วก็มาขึ้นตรงนี้มุมหัวไหล่ตรงนี้เห็นไหม
แล้วก็มุม
ไหล่ตายหมดเลยต้องรู้จุดมันนะครับรู้จุดมัน
อะไรตรงนี้
แต่ถ้าเราไปดู ลมดูดสะบักมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ตรงกลางมันจะอยู่ช่วงนี้วัดมาประมาณสัก3 นิ้วมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ
อืม
ลิ้นปี่ไม่เลย
แล้วก็กด
กด
บนลิ้นปี่เหรอคะอาจารย์
ลิ้นปี่
ไม่ใช่ลิ้นปี่ไม่ใช่ลิ้นปี่
ตรงกลาง
นี่ตรงกลางปุ๊บแล้วก็มาอยู่ข้างนมตรงนี้นะข้างนมตรงนี้
อืมเบี่ยงออกซ้าย
มันจะเป็นร่องกระดูกนะอย่าไปกดบนกระดูกให้กดร่องกระดูก
กดเฉียงหน่อย
อ่า
ถ้า
ป่ะ
เฉียงออกมาข้างๆใช่ไหมครับอาจารย์
กดปุ๊บมันจะตื้อเข้ามาที่สะบักนี่เลย
ต้องรวมมันกด
อันนี้เขาเรียก ลมดูดสะบัก
กดตรงอ่ะ
กดข้างนอกก็ได้ครับไม่เป็นไร
ออกเฉียงข้างๆหน่อยเนี่ย
ดูเชียงมันมองหน้าด้วยนะ
ถ้า เอาอย่างนี้นะครับเราดูว่าตรงหัวนมตรงนี้นะหัวนมนี้นะ
อ่าอ่า
ค่ะ
เหนือหัวนมมานิดนึงแล้วเราก็กด
อ๋อ
ให้มันผ่านตรงกลางนี้
เชียงบอกกูเสียวแวบเชียงบอกกูเสียวแวบ
อาจารย์แล้วนมยานทำไงอะ
เราต้องเอามือทับ
ก็เอานมออก
อาจารย์เราก็ต้องเอามือทับหัวนมใช่ไหมคะ
เอากวาดเอานมออกแล้วกดนี่
สต็อปก่อน
และตรงนี้อีกครับตรงนี้
stop วิดีโออุ้ย
3บนลงไปนี้4 นิ้วมันก็อยู่อันนี้ลมดูดสะบักข้างซ้าย
เนินหน้าอกใช่ไหมครับอาจารย์
ตรงเนินหน้าอก
อ๋อ
มันมี
ให้ใจไม่เต็มอิ่มอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
แปลก นิดนึงนะ
ใช่
ประมาณเนี้ยนะ
ใช่
โอ้ไม่รู้เมื่อวานเมื่อคืน
โอ้ยอย่างนี้ต้องให้
โอ้ย
ก็เป็นต้องพ่นยา
หม้อผู้หญิงฝึก
หายใจแล้วขัดนี่เราอยู่ใต้ฐานนมนี่เลยครับใต้นมนี่ตรงนี้อยู่เลยถ้าผู้ชายก็นี่เราจะเคลียร์ตรงนี้นะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่
มันจะจิ๊ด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 
อืม
เวลาเราเจ็บนะหายใจแล้วเหมือนแป๊บแป๊บ
อ่า
อ๋อ
นี่นะครับตรงนี้
มันไม่อิ่มนะครับอาจารย์ ให้ใจแล้วมันรู้สึกว่าให้ใจไม่เต็มเออ
อันนี้ผู้ชายก็ได้ดูง่ายหน่อย
เออก็ยังชั่ว
เราก็ดูนี่นะครับมันจะอยู่ประมาณช่วงบริเวณนี้นะครับนี่
ดูอาจารย์ดูอาจารย์ เดี๋ยว
เออ
พึ่ง
ข้างขวาใช่ไหมคะหรือว่าของข้าง
นะครับ บางทีหัวใจเจ็บจิ๊ดมันเหมือนคนที่หัวใจจะล้มเหลวอะ
ข้างซ้าย
แป๊บอะ
แป๊บเจ็บ
หรือสอง
นี่ข้างนี้เลยข้างขวานี่เลย
ที่รู้เพราะอะไรมันยังเจ็บอยู่หัวใจอยู่ข้างขวาใช่ไหม
ข้างขวา
ขวา
ปอดอ๋อ
ที่แบบ อยู่ดีก็ปี๊ด
ไม่ใช่เนี่ยมันอยู่นั่นบนนมแล้วมันต้องอยู่นี่ใต้นม
ใต้นมใต้ราวนม
อ๋อ อ๋อตรงกับแนว
วันนี้เอาพระมาเยอะ
อาจารย์ข้อองค์นึง
นี่
อ๋อแนวเดียวกับหัวนมเลยนะครับ
เนี่ยเราก็กดเราต้องหาร่องกระดูกมัน
กดในร่องใช่ไหมอ๋อ
เออใช่มี
มันจะ
เพราะว่า
มันจะแป๊บๆนะครับอาจารย์
มันจะกิ๊กกิ๊กกิ๊กยังไงไม่รู้จ้ะ
เออมันจะแป๊บ
อันนั้นแป๊บๆแสดงว่าถูก
เจ็บเจ็บ
ๆอืม
เจ็บเจ็บถูกไม่ต้องกดแรงเรากดแค่เบาๆบางทีเราจะ
อยู่ในร่อง
เจ็บเจ็บ
กดคึง
อยู่ในร่องพอดีเลยครับอาจารย์
อาจารย์อะไรนี่
นะ
เหี้ย
อยู่ในร่อง
นี่เป็น
อาจารย์ไปเก็บใบนั้นมา
ใบไผ่
ใบไผ่เมื่อเช้า
อ่ะ
แต่ไข่ดาวต้องเล่นสองนิ้วขึ้นมาเลย
เห็นไหม นี่
เห็นจุดอาจารย์แล้วแดงแล้ว
นี่นี่
แดงแล้ว
อาจารย์เคลียร์
ยังเห็นไม่ชัดเอาปากกาเนี่ยจิกที
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ข้างบน
ถ้าเรากดดูมันจะตกมันตื้อๆเข้าไปในอกนะครับ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ลมดูดสะบัก
อาการที่เคยเป็นแบบ
อันนี้ลมดูสะบัก
จี๊ดจี๊ดอ่ะ
หายใจขัดแน่นหน้าอก
นี่มี เฮ้ย
เคย
สอง
เออ
เป็นอะจี๊ด
อันนี้สี่พันนะเว้ย
อันนี้ดีครับอาจารย์มันกดแล้วมันวิ่งตรงเข้าไปเลยอ่ะ
หยุดชะงักเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันโดนที่อันนั้น
เออ
มาหายใจแบบ
อันนี้ดีอันนี้ดี
มาเราจับมา
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้
อัน
แต่หนูไม่ให้พี่จับนะ
ดีเลย
นี้เราเป็นผู้ชาย ต้องคุยกับผู้หญิงก่อนแต่ผู้หญิงอ่ะเขารู้ว่าเราลามก หรือเราหื่นหรือว่าเรานวดวิชาการถ้านวดวิชาการเขารู้
ครับ
นะครับ เราก็จะบอกว่าขอโทษนะต้องกดจุดเพราะว่ามีหายใจขัดหน้าอกเราก็ต้องขอโทษนะตรงจุดนี้
โหล ไป เข้ากี่โมง
ครับ
คือเราจับมือเขามากดแล้วมันก็ไม่ได้ดังใจเรา
เข้ากี่โมง
อืม
ก็บอกเขาต้องขอโทษเราก็ต้องล้วงเข้าไป
อ่า
เออ
นะครับ
ก็จะไป
อืม
บ่ายหนึ่ง
อันนี้เราแก้พวกกดใหญ่
ออกเดินทาง
ไหลย้อน
กดไหลย้อนจุก
ไหลย้อน ถ้าทางที่ดีเราก็มี
เขาเรียกลมดูดสะบักใช่ไหมฮะ
เขาเผากี่โมงบ่ายสอง
ใช่ เราใช้วิชากัวซามาด้วยห่อเผือกก็คือเอาไม้กัวซาขูดออกด้านข้าง
อ๋อเราจะได้ไม่ต้องไปสัมผัสเขาด้วยแหละ
เอาไม้ขูด
ดี
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราลามก
เรานวดไปเพื่อเป็นการรักษาให้เขา
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือสะบักจมนะพอเรานวดเสร็จนะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ นวด ปกติแล้วเนี่ยเราจะนวดนะครับเนี่ยขึ้นไป50ลงไป70ใช่ไหมแต่ถ้าเขาเป็นคนเจ็บปุ๊บเนี่ยเราแค่เอียงคอนะครับ
ถ้า
แล้วก็
อ๋
ไม่เจ็บ
ใช้น้ำมันลูดเนี่ยเจอเลย
อ
อ๋อ
ไหมเนี่ยเส้นตึกอย่างเนี้ย
อ๋อแค่เอียงเงี้ยเหรอคะอาจารย์
เอียงเบาๆเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวนะอาจารย์เพิ่งแป๊บนึง
แล้วก็กดเบาๆ เห็นไหม
อยากเอียง
มันเจ็บแบบ
พอเราเอียงปุ๊บ
เอียงคอ
เส้นบ่านี่มันจะลอยขึ้นมา
อืมพอเราเอียงนะ
พอลอยขึ้นมาเราก็ไม่ต้องนวดแรงนวดเบาๆเห็นไหมนวดเบา
ถ้าไม่เอียงนี่มันยังฟั่งยังจมอยู่ใช่ไหมฮะ
มันยังตรงมันยัง
อ๋อพอเอียงปุ๊บตึงเลย
อมปุ๊บเส้นมันลอยขึ้นมาปุ๊บเรากดเบาๆเห็นไหม
ลอยขึ้นมา
อ๋อ
ทึ่งเลย
กดเบา
อ๋อ
มันก็จะขึ้นมาแถวๆนี้
มาเนี้ยเราไม่ได้กดแรงนะขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับ
คือดึงให้มันลอยขึ้นมาก่อน
พอเรานวดแนวบ่าเสร็จแล้วเราก็มากดสัญญาณ4หลังเนี่ย5หลังใช่ไหมครับ
นะ
นะครับอันนี้4หลัง
อันนี้สี่
เนี่ย
อันนี้ห้า
4หลังเห็นไหม
อันนี้สามขึ้นมาอีกก็สาม
แต่เราดูไหปลาร้าตรงนี้นะ นี่ไหปลาร้านี่นะ
สี่
ครับ ให้นิ้วโป้ไปชนหัวไหล่ไอ้ชนไหปลาร้าเสร็จแล้วเราก็กดทะแยงลงนะครับอย่าไปกดตรงๆกด
สัญญาสี่
นี่สะบักจม
เฉียงลง นี่สะบักจม
มาแล้วจ้ะ
แล้วมันก็จะร้อนวูบ
ถ้ากดตรงนี้มันจะปวดนะครับปวดบริเวณนี้เราก็จะแก้นี่แต่ถ้าปวดหัวไหล่นี่เราก็เลื่อนมากดตรงนี้นะครับอันนี้ต้องไปฝึกความชำนาญหน่อยนะ
หัวไหล่
ไม่เหมือนอาจารย์
อันนี้หัวไหล่
ก็ต้องไปฝึกความชำนาญหน่อยนะครับแต่ก็อย่าขอร้องว่าอย่าไปกดนานเกินนะครับเอาแค่5พอแล้วค่อยกดซ้ำอีก2รอบ3รอบ
นวดด้วยความระมัดระวัง
อาการจะดีขึ้น ใช่ถ้าเราไปกดนานเกิน เดี๋ยวไปเจอคนที่เป็นเบาหวานปุ๊บเลือดมันหนืด
มันน่วงมาหลัง
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้เดี๋ยวเป็นลมหลบสลบไปแล้วเดี๋ยว
ตีบตันแตก
ตีบตันแตก
แต่เราน้ำหนัก
ความดันสูงมันจะแตก
เพราะว่าเลือด
ถ้า
ประมาณไหน
ก็เดินช้าอยู่
ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองซ้อมมาดูนะ
ค่ะค่ะ
ตะโกนซ้อมดูก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
มาพัดเจ็บ
ๆ